เมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมาเกิดเหตุ2คนร้ายบุกเข้าไปโจรกรรมทองรูปพรรณน้ำหนักรวมกว่า14 บาทนะครับจากห้างทองย่านบางกะปิแล้วก็หนีไปได้นะครับ ภาพจากกล้องวงจรปิดภายในห้างทองแม่ลังบนถนนเสรีไทยใกล้ซอยเสรีไทย1เขตบางกะปิบันทึกเหตุการณ์2คนร้ายเข้าไปปล้นร้านทองใช้เวลาก่อเหตุไม่ถึง15 วินาทีนับตั้งแต่บุกเข้าไปในร้านนะครับคนหนึ่งใช้ปืนยิงตู้กระจกติดผนัง1นัด ก่อนที่คนร้ายอีกรายจะกระโดดขึ้นไปบนตู้ทองแล้วเอื้อมมือคว้าสร้อยคอทองคำหนัก2 สลึงไปได้จำนวนหนึ่ง ตำรวจเข้าไปตรวจสอบที่เกิดเหตุและสอบปากคำเจ้าของห้างทองบอกว่า เจ้าของร้านที่อยู่หน้าร้านเพียงลำพังก็เห็นคนร้าย2คนสวมหมวกกันน็อกยืนอยู่หน้าร้านแต่ยังไม่กล้าเปิดประตูให้เข้ามา กระทั่งหนึ่งในนั้นเปิดกระบังหน้าของหมวกกันน็อกแล้วยิ้มให้เหมือนเป็นลูกค้าทำให้เจ้าของร้านปลดล็อกประตูอัตโนมัติจากด้านในเพื่อให้เปิดประตูเข้ามาได้จนคนร้ายทั้งสองเข้ามาปล้นทองไปได้รวมน้ำหนักกว่า14 บาทคิดเป็นมูลค่าร่วม 300,000 กว่าบาทนะครับ ตำรวจบอกว่ามีผู้เห็นเหตุการณ์ยืนยันว่าคนร้ายขับจักรยานยนต์ฮอนด้าสีดำไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนหลบหนีไปซึ่งตรงกับภาพวงจรปิดของร้านสะดวกซื้อที่อยู่ไม่ไกลจากร้านทองนอกจากนี้ในที่เกิดเหตุพบปลอกกระสุนปืนขนาด 7.65 มิลลิเมตรอยู่ในที่เกิดเหตุ1ปลอกนะครับขณะนี้อยู่ระหว่างสืบสวนครับ
ก็เชื่อว่าน่าจะจับได้ แต่ว่าเราต้องหาหลักฐานอย่างเช่น พยานในที่เกิดเหตุ ใกล้เคียงที่เกิดเหตุ แล้วก็จากภาพวงจรปิดทั้งหลายเนี่ยแม้กระทั่ง ในพื้นที่ใกล้เคียงนะครับมาสืบ
นอกจากนี้ตำรวจยังตั้งข้อสังเกตว่าคนร้ายที่ปีนขึ้นไปคว้าสร้อยตามที่ปรากฏในภาพวงจรปิดนั้นมีลักษณะและแสดงอาการคล้ายกับผู้หญิงทำให้ตำรวจเร่งเสาะหาเบาะแสต่อไปนะครับ ป.ป.ส.ก็คาดหวังให้ประชาชนเป็นหูเป็นตาในการแจ้งเบาะแสการค้ายาเสพติดนะครับก็ตั้งรางวัลนำจับนักค้ายารายสำคัญ25 คนรวม12 ล้านบาทพร้อมกับตั้งชุดไล่ล่านะครับ ร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุงรองนายกรัฐมนตรีในฐานะผู้อำนวยการศูนย์อำนวยการพลังแผ่นดินเอาชนะยาเสพติดแห่งชาติประกาศจับนักค้ายาเสพติดรายสำคัญ25 รายพร้อมตั้งค่าหัวรวมไว้ถึง12 ล้านบาทโดยคาดว่าจะทำลายเครือข่ายนักค้ายาเสพติดรายสำคัญที่มีประวัติโชคโชนทั้งที่เคลื่อนไหวในพื้นที่ชายแดนภาคใต้และในพื้นที่ภาคเหนือของไทยรวมทั้งตะเข็บชายแดนทั้งจีนและพม่าโดยค่าหัวที่สูงสุดคือรายละ2 ล้านบาทรองลงมาคือ1 ล้าน5 แสนและ3 แสน 2 แสนและ1 แสนบาท ร้อยตำรวจเอกเฉลิมบอกว่าเงินรางวัลที่เพิ่มสูงขึ้นไม่ใช่การติดสินบนแต่เป็นการสร้างแรงจูงใจให้กับเจ้าหน้าที่และประชาชนได้มีส่วนร่วมในการแจ้งเบาะแสหรือให้ข้อมูลกับเจ้าหน้าที่ แผ่นป้ายประกาศจับนักค้ายาเสพติดทั้ง 25 ราย มีทั้งภาษาอังกฤษพม่าลาวยาวีจะนำไปเผยแพร่ตามสถานที่ราชการรวมถึงชุมชนและหมู่บ้านทั่วประเทศนอกจากนี้จะมีการเผยแพร่ผ่านสื่อออนไลน์ด้วยนะครับ ส่วนประชาชนก็สามารถแจ้งเบาะแสได้ทางสายด่วน 1386 ตลอด 24 ชั่วโมง หรือตู้ปน123 3เสนในพญาไทกรุงเทพ 10400 โดยผู้เปิดเผยจะได้รางวัลนำจับ60%ของเงินรางวัลพร้อมเก็บรายชื่อผู้เปิดเผยเป็นความลับขณะเดียวกันก็จัดชุดปฏิบัติการ 36 ชุดออกติดตามไล่ล่าจับกุมผู้ต้องหาพร้อมกับจะมีการประสานกับหน่วยงานระหว่างประเทศเพื่อส่งตัวกลับมาลงโทษตามกฎหมายไทยนะครับ ข่าว3มิติยังคงติดตามกรณีปัญหาการแทรกแซงราคาหอมแดงนะครับซึ่งมีปัญหาเน่าเสียอยู่ที่ศรีสะเกษล่าสุดองค์การคลังสินค้าของกระทรวงพาณิชย์จะประมูลหอมหัวแดงที่แทรกแซงไปก่อนหน้านี้ 20,000 ตันในสัปดาห์หน้านะครับ นายบุญทรงเตริยาภิรมย์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์มอบนโยบายให้องค์การคลังสินค้าหรืออคส.เร่งแก้ปัญหาหอมแดงที่รัฐบาลเข้าไปรับซื้อจากเกษตรกรแต่นำมาเก็บไว้จนเน่าเสียโดยให้เร่งระบายหอมแดงและหาวิธีการจัดเก็บอย่างถูกต้องเพื่อไม่ให้เสียหายไปมากกว่านี้ พันตำรวจตรีสราวุธสกุลมีฤทธิ์ผู้อำนวยการองค์การคลังสินค้าบอกว่าในสัปดาห์หน้าอคส.จะประมูลหอมแดงที่มีอยู่ในโกดังกว่า 20,000 ตันซึ่งก่อนหน้านี้ได้รับซื้อเพื่อแทรกแซงตลาดไว้ในราคา 15 บาทต่อกิโลกรัมในพื้นที่ 6 จังหวัดก็คือศรีสะเกษลำพูนเพชรบูรณ์เชียงใหม่พะเยาและอุตรดิตถ์โดยคาดว่าจะมีเอกชนสนใจร่วมประมูลไม่น้อยกว่า 10 รายและจะได้ราคาที่ไม่ต่ำกว่าราคาที่รัฐบาลได้แทรกแซงเอาไว้ ขณะที่ก่อนหน้านี้มีข้อมูลว่าเอกชนเสนอรับซื้อหอมแดงที่ราคาตลาดคือ 8-9 บาทต่อกิโลกรัมแต่คณะกรรมการนโยบายช่วยเหลือเกษตรกรหรือคชก.ไม่อนุมัติให้ขายเพราะว่าขาดทุนเกิน 10% เนื่องจากคชก.ได้ให้งบประมาณแทรกแซงราคาหอมแดงในครั้งแรก 324 ล้าน5แสนบาท แบ่งเป็นค่าซื้อ 295 ล้านบาทและค่าชดเชยขาดทุนค่าใช้จ่ายต่างๆ 29.5 ล้านบาทจึงจำเป็นต้องขายออกไปโดยขาดทุนได้ไม่เกิน 10% ของราคาแทรกแซง สำหรับการประมูลครั้งนี้เจ้าหน้าที่ประเมินว่าเอกชนนั้นอาจจะกดราคาประมูลให้ต่ำกว่าราคาแทรกแซงนะครับเพราะทราบว่ารัฐบาลต้องการระบายผลผลิตซึ่งอคส.อาจจะต้องเสนอให้คชก.แก้ระเบียบใหม่เพื่อให้เร่งระบายหอมได้ในราคาตลาดนะครับ ส่วนที่ศรีสะเกษล่าสุดเจ้าหน้าที่ได้ช่วยกันขนย้ายหอมแดงที่เน่าเสียออกจากสถาบันการพละศึกษาวิทยาเขตศรีสะเกษในอำเภอเมืองแล้วนะครับซึ่งนายประทีปกิรติเรขาผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษก็ได้สั่งการให้เจ้าหน้าที่ช่วยกันขนย้ายหอมแดงที่เน่าเสียทั้งหมดในจังหวัดออกไป พร้อมทั้งตั้งคณะกรรมการตรวจสอบคุณภาพหอมแดงในแต่ละจุดด้วยซึ่งจะนำหอมแดงไปเก็บไว้ในสถานที่ราชการเพื่อไม่ให้เดือดร้อนชาวบ้าน สำหรับความเสียหายทั้งหมดคาดว่าน่าจะเสียงบประมาณไปแล้วไม่ต่ำกว่า 255 ล้านบาทนะครับ พักสักครู่นะครับกลับมาช่วงหน้ามาดูผลในคดีทางการเมืองวันนี้2เรื่องทั้งคดีของคุณนิชาวงศ์สวัสดิ์และก็คดีของสสประชาธิปัตย์และเพื่อไทยกรณีถุงยางชีพครับ
บริษัทเมืองไทยประกันภัยจำกัดมหาชน เครื่องดื่มแซซี่ PTT Dynamic จากปตท.